ยามันออกลูกบ่
ไปได้ลูกให้เขากินอันน้องมัน
เอา
กินหกมัน
เจ้าก็กินบ่ชาวพ่อเฒ่าน้องอ่ะ
กินได้
เอาแล้ว ที่บางคนเพิ่นก็มิ่นมาว่า อันที่ว่าพ่อเฒ่าจันก้อนว่า คัดเชิง นั่นเฮ็ดได้อดีบ่ว่าซั่นเฮ็ดได้อดีบ่พ่อเฒ่าคือว่าเว้าซื่อๆได้อดีบ่
ได้อะไรได้ เออ
เพิ่น
มาโลด เฮ็ดไง
โอ้ได้ได้อดีเพิ่นว่าพ่อเฒ่าจันก้อนนี่เราเฮ็ดได้อดีบ่หรือว่าเราเว้า
ไป
ขี้มูละล่าบ่เนาะ
บ่ให้มาโลดไผไผต้องการมาโลด
อืม
ได้
ได้ตัวนี้เนาะ
เออได้คันว่าให้ใช้ผู้ชาวนั่น
ได้แท้บ่พ่อเฒ่า
แต่มันยังได้แท้มาโลด
ได้แท้บ่ได้ตัวเนาะ
บ่บ่บ่ได้ตัวบ่ได้หยังเอามาโลด
บ่ได้ขี้มูกขี้หยังอีก
หืม
โอ
มาโลด้ คันว่ามันมักลิ้นบ่ให้กายชี้มือมันก็เอาเจาะกันโลดแหละยากผู้ชาว
ได้อาเรียนคาไรนี่
ได้อหลีแล้ว
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพนะครับแพงเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ลมแห้งแห้งเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเบิ่งในลมน่ะ ทางหน้าบ่ได้ยินหลังพี่น้องเอ้ยเนาะอาจจะบ่ได้ยินเสียงของบ่าวคำไพหรือว่าได้ยินแต่เสียงลมก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งมาชมเด้อเนาะ พ่อกับบ่าวคำไพมื้อนี้ก็อยู่ที่ บ้านที่นาของพ่อเฒ่าจานก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะได้มาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะชีวิตการเป็นอยู่ทางพ่อเฒ่าจานและก็ทางแม่ป้าบุญโอมเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าจะเป็นที่ทางภายในก็ยินดีต้อนรับเด้อเนาะเข้าสู่ ซ่องบ่าวคำไพคนโก้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องมาฮอดจอดเถิงแล้วก็บ่ต้องว่าลาใหญ่ห้างเนาะมื้อนี้ก็บรรยากาศลมหนาว ลมแห้งพี่น้องเอ้ย จะเข้าไปหาทางงานพ่อเฒ่าจานก้อนแล้วก็ทางป้าบุญ ไปพี่น้องไป หนาโอหนองลม นำพ่อเฒ่าจานก้อนกับมันป้าบุญโฮมเพิ่นพร้อมกันกับบ่าวคำไพเลยพี่น้องเนาะ ตัดภาพมาทางนี้ก็ คือเถียงไห้เถียงหน้าของพ่อเฒ่าจานก้อนพี่น้อง จักเพิ่นอยู่เฮือนบ่หรือว่าจังใด โอ้ ขึ้นไปเฮ็ดหยังไปบักมันยังต้นงิ้วนะพ่อเฒ่าจาน
วักลงให้งัว
บักลงให้งัวกิน
แม่
เอาแล้วขึ้นต้นไม้ก็ยังได้อยู่อันนี้เนาะ
โอ้ได้เหรอตายกันได้
พ่อเฒ่าจานนี่โหดเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปพันงางิ้วให้งัวกินกำลังเป็นหมากได้พ่อเฒ่าจานได้ฮะ โอ้คิดฮอดอดีตเด้พี่น้องมังงิ้วยิงกันหมักโป้งตั้งแต่ข้าวยังน้อยนี่ฮะ เอาแล้วบาดนี้ขึ้นไปบักต้นมะเงี้ยวให้งัวกินเลย ลมแห้งเนาะพ่อเฒ่าเนาะ โอ้โหใบไม้เงี้ยวจนว่า จักสว่าจังใดพี่น้องเอ้ยผู้ เบิ่งแน่ ก็ไม้ไผบ้านก็เอ็นซ้ายเอ็นขวาอยู่ ยอมรับว่าลมเลยมื้อนี้ฮะ มันมีงาน เทศกาลบุญประจำปีธาตุอีหังนี่บ่ที่ลมทุกปีคือลมเนาะ เอาว่ะ งัวเจ้าเบิดบ่พ่อเฒ่านี่
เออ ตรงนี้เรางูหกตัวนี่นะ
อืม
เจ้าเมีย มันมานเลยนะฮะ
เนาะ
ตัวอันแม่นี่ก็จะงอกแล้วฮะ ตัวแล้ว
ตัว ตัวยืนอยู่คันนี่จะออกแล้วนี่เนาะ
อันนั้นเลยจังไม่ได้ปล่อยมันนี่นะ
ยามันออกลูกบ่
แล้วมันไปได้ลูกให้เขากินอันน้องมัน
เอา
กินหกมัน
เจ้าก็กินว่าสาวสาวน้องอ่ะ
กินได้
เอาแล้ว พอสาวจานจะปล่อยไปไกลย่าน งัวออกลูกเลยย่านคนได้น้องงัวไปกินพี่น้องก็เลย แนมเบิ่งเลี้ยงเอาเนาะ จับมันมันได้ นั่น ทิมทิมผ้าลงมาถือบอลขั้นไหนช่างภาษาเว้ย
เจ็บไปสุด
โอ้ยเจ้า
เจ็บไปสุดลง
หนังไม่ได้เหนียวนะบ่ได้อยู่นะฮะ ขับขับว่าทองไว้ก่อนใครอยู่ ยังพอสิบ่เข้า กำลังเป็นหมากเนาะ งัวกะ ประตูเพิ่นบ่ได้ปล่อยออก ยังบ่ทันได้ง่ายดอกพ่อเฒ่าเอ้ย ยังเฮิงเติบสิได้
อ๋อนี่เนาะ
ยังหลายมื้อเติบว่ะ
คนยันมันได้ไวๆนี่นะ
ยันเบิดเดือน ยันเบิดเดือนสิบสองนี่
เออ จะมาเลยนะจะมันได้มือไหนไม่รู้จักมือมันจะได้
บามันออกข้าวเดียวเนาะ
เอาแล้วเห็นบ่ปีกายดิ
อืม
เข้ามาเราเห็นแลน แร่ชอบกุ้งกุ้งอยู่ลูกมันอ่ะเอา
จนหัน
บ่ได้กินช้ำน้องมัน
โอ้บ่ฮู้เมืองฮอดมันมันออกครับ
ครับ
บ่เมืองฮอดความได้ครับ
บ่แล้ว
เอาพ่อเฒ่าน้ำส้มมาต้อน
โอ้ขอบใจหลาย
โดย
โอ้
ยันว่าพาแม่ป้าบุญไป เที่ยวงานพระธาตุอีหังละบ่วะ
บ่บ่ได้ไป
ลมเนาะหวะเนาะ
ลมก็เรียกกระดอกไปบ่
อ้าวโธ่ลมมาแท้ว่าอุ้ยอุ้ยทางหน้าบ่ได้ยินหลัง
มันเรียกกระดอกดีรอน่ะ
มันจะว่าลม อืม
ใช้ชื่
ลมแห้งอีดีได้พี่น้องเว้ยพุ่นอ่ะ เบิ่งแน่ รุ่นว่า ต่อไปนี้ ถ้าในลมแบบนี้ยังหนาวนี่ยังได้ต้มน้ำอาบอยู่ต่อไปนี่เนาะ
อาบน้ำต้มเนื้อคู่มือ
อ่า พออาจารย์เราต้มน้ำอาบสองสามมื้อเลย มันลม มีแต่อาบแต่ตอนเว้นแหละอาบแต่เว้นเอาเนี่ยมันจะบ่ หนาวแห้ง สวน หมาก ถั่วอินเดียพี่น้อง เบิ่งไปเบิ่งมา คือหมากหมามุ้ยนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่มีคน บ่มีคนแดงคือหมากหมามุ้ย เนาะ หลายพี่น้องเอ้ยย่างอยู่ผงแน่ นี่พี่น้องนี่ ป้าโธ่ ลมแห้งแท้บ่เฒ่านี่บ่ ลมแห้งอีหลีว่ะ เนาะ
ไปตามทางถนนมันกิโลจำ
ปิวปิวลงข้างคลองพุ่นแหละ
โอ้ย
อู้อู้มาแบบนี้ฮะ
อู้ว่ามัน
อ้าว
มันธรรมดาเลย
จักตอกกันยังอีกป่ะนี่ฮะ
เออ
จักตอก ไว้มาทั่วบ่
เออตอกมันทั่ว
อืม
มันหลายแนวหมัดนั่นแล้วก็ได้เห็นดอกไม้น่ะ
ต่อ
ลูกน่ะ
ต่อปลูกผักบ่
ปลูกยังไม่กินเลยโตยังดู วันนี้ล่ะ มันอยู่ในนอกในนามันสบายเห็นหัวมันเห็นหัวนะหัวหัวตัวเองนั่นแหละ
โอ้งัวคนอื่นกับบ่ได้นั่นหรอกเนาะ
อืมผมคงไม่ได้ปล่อยมันเลย ให้มันได้ลูกซะก่อนอย่างจะปล่อย
โอ้ หายได้กินนอกมันก่อนว่าอะไรก็ดี
ถ้ากินน้องมันก่อน
เอาแล้ว
มันม่านไว้สามโตน่ะ
เนาะ
อืม
ถ้ากินนอกงัวจะปล่อยไปประยานมันลักลอยออก
โย่
ยานบ่ได้กินนอกมัน
เมื่อนอนอยู่บ้านเขา อยู่เขาเห็นเขาบ่ป้าไหนเขากินรู้ไหน
โอ
บ่แม่น้เขาหลักเนาะมันไปได้เชิญเขาแต่เขาเอา กิน
เขาอยากเนาะเขาเห็นเนาะปกติเขาแล้วบอก
อืม เห็นบ่ปีนั่น อัน สารวัตรยัน แล้วว่าเจ้าก็กินว่าหกหัวเราเอ้ากินนั่นแล้ววะไปเอาดีกว่าเราหันเด็กคอยบ่ได้กินแล้ววะ
อืม แล้วว่าอะไร
เอาแล้วเออเรามาบอก
โอ
อันนี้เรามาได้นานาเจ้า
้
โว้ยขอบใจเด้อตลอดเด้อ โว้ยเอาบอก อยู่ก็อยู่แท้เนาะ ครับ
งัวนั่นงัวไผงัวงัวลาวบ่
บ่จักมัวไผบ่จักจัก
ยามนี่บ่
ยามนี่ล่ะ
ยามนี่ใครอยู่เนาะ ถามว่าเป็นยาม
แต่เก่านั่นปีหนึ่งบ่ขาดแล้วที่หาน้อง
โอ
งัวเขามาได้ลูกเด้อ
้
กิน
แบบว่างัวเขาเจ้ามาได้อยู่นี่แหละเขาเห็นแล้วเขาไปเผาเอาเนาะ
อยู่เลยเฮากับเขาเอาแล้ว
อืม เขาเจ้าเขาเขาปล่อยมาเขาบ่ได้แนมเนาะพวกน่ะ
กับบ่แล้วไผที่แนมมันบ่กันปล่อยล่ะ
ใครก็บ่ได้สนใจเนาะ
อันเบิ่งอันโทรศัพท์อันนี้เวลาเฮาอัน มันบ่เห็นรูปนะเห็นเห็นแต่ชื่อ มันมันเห็นแต่เก่าน่ะเห็น เห็นเห็นให้ค่อยน่ะ
แนวไหนคนโทรมาบ่
บัดเฮาเฮาสิโทรไปนะเฮาบีบหาชื่อหาอันนั้นเขาหนา แต่เขาบอกหาซื้อเขาน่ะ มันบ่เห็น แต่กี้เห็นอยู่
อืม
ตาแม่นถึงรถบ่เห็นวันนี้หากเติมเงินใช้เช้านี่
โทรทางเบอร์บ่พ่อเฒ่าบ่เห็นรูปนะหรือว่าโทรทางเพจ
เราต้องเห็นแล้วเห็น
โทรทาง
เบอร์กะ เบิดเงินแล้วโทรเช้านี่เงินบ่มี มันบอกว่า ให้เติมเงินก่อนมันเป็นอะไรมันบล็อกมันอยู่หรือว่า บ่ได้เปิดสัญญาณมันบ่ เช็คเบิ่งดู
บ่แม่นเขาเจ้าบ่ได้ใส่รูปโปรไฟล์มันก็บ่เห็นแน่เนาะ
เอ้านี่แล้วหูปหูปข่อยนะฮะ ถึงหูปข่อยถึงหูปมันดีอัน มันเมื่อน่ะ โทรศัพท์ข่อยมันเอามาแปลงมัน มันเมื่อน่ะลืมมันเอาหน่วยนึงเมื่อ
อืม
มันเมื่อน่ะเอาห้องมันเองอันนี้มันบ่เมื่อห้องข่อย คือว่าแล้วข่อยบ่ได้เมียนนะอันนี้ข่อยเมียนอยู่ ถึงห้อง มันบ่เห็นนั่น ชื่อคนน่ะก็บ่เห็นรูปคนน่ะแต่เก่านั้นของเฮานั่น ทูจะไปแล้วเห็นผู้นั้น
โอ้
อันนี้เห็นแต่ชื่อ บ่เห็นโต เห็นเบิ่งดู มึงสัญญาณบ่มันมันมันบ่เป็นจังได มันตัดสัญญาณออกแล้วบ่เจ้า คิดเบิ่งให้แน่
ย่านเขาเจ้าบ่ได้ใส่รูปโปรไฟล์มันก็บ่เห็น บ่เห็นแล้วย่านเขาเปลี่ยนรูป
ฮะ บ่รูปถ่ายแหละตะกี้น่ะก็เห็นอยู่ มันปะเหิงน่ะ
แต่ก็รูปสลายรถบ่
อืม
แต่ก็โทรหามีรูปสลายเนาะ
อืมอืมเห็นโลด
อืม จังว่าเด้อแต่เก่ามีรูปขึ้นแบบใดน่ะ แบบนี้บ่แต่เก่าน่ะ
เออเออไว้นี่อ่ะ
โอ้ อันนี้บ่มีรูป
นี่บ่มีรูปอันนี้นะ
ประตูบ่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตไปจักบ่
จักแล้วคนบ่จัก
เขาเจ้าบ่เปิดบ่เปิดเน็ตมันก็บ่มาแล้วเว้า มีคนโทรมานี่เบอร์ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่งโทรมาหาเจ้าสองสายบ่ได้รับ
เออ
จักแม่นเบอร์ไผแล้วบ่จักตัวนี้เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
ยังว่าเนี่ย
เจ้าอยากโทรหาไผบ่เฒ่านะ
หืม
เจ้าอยากโทรหาไผนะจึงจะเห็นรูปนะ
เอาอยากเฮ็ดเมียนใช้นี่แหล้วโทรหาไผก็โทร
อืม
เออหาเฮาอยากโทรเฮาก็โทร มันมีสองเครื่อง อ่าตัวนี้มันเบิดแบตบ่เบิดหยัง
แต่เก่าน่ะฮูบสลายไปนี่บ่
เบิ่ง
สิบ่
เออเออนี่นี่แหละ
โอ้แต่เก่านั่นเพิ่นโทรไปฮูบสลายไปสิพี่น้อง
อืมอืมอืม
ประตูเพิ่นบ่ฮู้นะเฮ็ด
อืมบ่จักแนวเฮ็ด
เอาเบิ่งดูบาดนี่
เออได้แล้วบัดนี้เนาะ
โอ้ยได้ยินเสียงบาดนี่ฮะ
ฮะ
เสียงก็ได้ยินบาดนี่คันโทรน่ะ
เสียงกัน เสียงกันยินบ่
คนโทรมาก็เสียงดังโลดบาดนี่
เออนี่ดิ อืม เอาโทรไปก็ได้บัดนี้เนาะ
ได้แล้ว
อืมแข้งจะล่า
เจ้าโทรหาไผก็ได้เบิด
โทรนี่ นาง แนวนางแมวแมว
แม่น
อ้าย เบยหัก แน่
แม่นผู้ใดผู้เฒ่านะ
สาวคุณ อ่า
ฮู้จัก
สาวคุณบาย
ฮู้จักกันกับเจ้าอยู่บ่
ฮะ
เพิ่นฮู้จักกับเจ้าอยู่บ่ไผน่ะ
อันชุมมันนี่นะ
อันที่โทรมาน่ะ
หูจักกันแล้ว
อืม คนในบ้านนี่บ่
บนาคนอยู่ผู้ ชลวันผู้
โอ้
บ่ได้หลาย ชายป้าเด้อ ชายป้าเด้อ
ป้าเท่น่ะ
ป้า จะป้าใดแหละ ชาวชวดมานี้มานี้
อืม มีแต่เบอร์พี่น้องเนาะ
อืม โอ้ช่วงมัน มันบ่ได้นี่มัน มันบ่มีนั่นบ่
บ่มีหยังบ่เฒ่า บางอันว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็มิ่นมาว่า อันที่ว่าพ่อเฒ่าจันก้อนว่า คัดเชิง นั่นเฮ็ดได้อดีบ่ว่าซั่นเฮ็ดได้อดีบ่พ่อเฒ่าหรือว่าเว้าซื่อๆได้อดีบ่
ได้อะไรได้ อ่า
เพิ่น
มาโลด สิเฮ็ดให้ ไผอยาก
โอ้ได้ได้อดีเพิ่นว่าพ่อเฒ่าจันก้อนนี่เราเฮ็ดได้อดีบ่หรือว่าเราเว้า ขี้มูละล่าบ่เนาะ
บ่ให้มาโลดไผไผต้องการน่ะมาโลด
อืมคันว่าเมียนอกใจลูก
อืม
ใจผัวหรือว่าผัวนอกใจลูกใจเมียนี่
เออเออ เฮ็ดให้เห็นโลดเฮ็ดเห็นกับตาโลดแหละ
ผู้ชายนี่ก็เฮ็ดได้บ่ ผู้ชายนี่ก็เฮ็ดได้บ่
บ่ได้ผู้ชายเฮ็ดเฮ็ดให้
ถ้าว่า ผัวนี่ไปมีเมียนี่ ผู้เป็นเมียนี่อยากมาให้ ประตูนี่ไปคัด
เฮ็ดเฮ็ดให้ให้ให้ผัวน่ะ
เฮ็ด เฮ็ดให้ผัวนี่
บ่ได้คันเฮ็ดให้มันยิงคนได้
โอ
แปลว่ารู้จักว่ามันยิงแล้วถ่ายรูปมาโลด
้ ว่าง่ายๆก็เฮ็ดได้แต่เฉพาะแต่เป็นหญิง
เออ
ผู้ชายมันก็เฮ็ดบ่ได้อิสระแล้วเนี่ยนะ
ของมันน่ะ เออ
เอาแล้วบาทนี่
เฮ็ดบ่ได้ผู้ชายน่ะ คันมันยิงแล้วรับประกันโลดสมมุติว่าเจ้าไปลิ้นเช้าแม่นบ่เมียเจ้าอยากให้เจ้านี่ แล้วไปถ่ายเอารูปผู้ชาวมาให้ข่อยโลดนั่นได้
โอ้ถามว่า ผัวไปนอกใจ ลูกใจเมียนี่
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดผัว
ไปเอารูปผู้สาวมาให้เจ้าเฮ็ดให้นี่ให้ผัวติด
เออรูปผู้ชาวมันน่ะบอนมันลิ้นนั่น
ให้ผัวติดกับผู้สาวที่ไปลิ้นน่ะได้บ่
ได้
ได้ตัวนี้เนาะ
เออได้คันว่าให้ใช้ผู้ชาวนั่น
ได้แท้บ่พ่อเฒ่า
แต่มันยังได้แท้มาโลด
ได้แท้บ่ได้ตัวเนาะ
บ่บ่บ่ได้ตัวบ่ได้หยังเอามาโลด
บ่ได้ขี้มูกขี้หยังอีก
หืม
โอ
มาโลด้ คันว่ามันมักลิ้นบ่ให้กายชี้มือมันก็เอาเจาะกันโลดแหละยากผู้ชาว
ได้อะดีอันคาไลนี่
ได้อหลีแล้ว
ได้อะดีเด้อ เอฟ ซี เด้อเพราะว่า เอฟ ซี บางคนก็ว่า
วานตู้ก้อนในตัว
ว่าตุก้อนนี่เว้าขี้มูกซื่อๆ
ว่าอันนั้นมาโลดมาเบิ่งโลด
เพิ่นว่า
มาแถวก่อนเห็นกับหูกับตาก่อนหากแต่ว่าบ่มีขายเวลาค่อยเฮ็ดบัดเอาออกพุ่นค่อยเอาขายมันน้อยหลายบ่จักได้แต่เก่านั้น ค่อยเอาออกนี่หกหมื่น หกหมื่นบาท
โอ้แต่ก่อนนั่นบ่
แต่ก่อนนั้นแต่ สิบปีขึ้นหลังว่าฉันจะไปบัดนี้นั่นค่อยอายันเอาแสนโลด
อืม
ถ้าบ่มีเงินแสนให้ค่อยค่อยก็บ่ออกให้
ถ้าว่าอยากให้มาเฮ็ดแหละ บ่ได้เอาเงินตัวนี้เนาะแต่ว่าบาทสิเอาออกหัน
บ่ เงินก็มีเนาะหักเล็กน้อยหักค่อยค่อยสิแต่งเอาเองค่อยค่อยจักได้เงินปลายพุ่น้
โอ
ปลายทางนะค่อยเอาเงินปลายทางบ่ฉันจ้ะ
ว่างานงานแล้วนี่ถือว่าหับเงิน
เออ บ่มีพวกออกได้โลด
บ่มีผู้ใดเอาออกได้ตัวนี้แม่นเรื่องแท้เรื่องจริง
หืมแล้วโลด เรื่องจริงโลดอันนี้นั่น
อืม
อย่าคิดเลยคันตัดนำบ่ยิงตายมันแล่นขโมยลูก
บาง เอาแล้ว
ตายโลดมันยิงตัดตัดได้ตัด มันเห็นพ่อว่าลับแลลับแลนี่เด้ตัดดึงออกมาก็ โยก จนค่อยจะขาดไปแล้วเหรอ
บางบางคนก็ว่าโอ้ยมันเบิดรุ่นแล้ววิชาอาคมนั่นมีแต่เว้าขี้หมูไปหั่นแหละว่ะ
เอาโก้ย
โอ้ย
มันบ่ทันเห็นคัดเชิงบักกันมันเว้านั่นมาโลดจะเอากับเมียมันนั่นมันทำค้ากันกับเมียมันจะเอาเงินหัวมันนั่นบักกันเว้าน่ะ
แม่นแท้บ่ โอ้ เพราะว่า
อืม
คัดเชิงนี่มันก็ได้ดีบ่บ่ได้ถาเบิ่งพ่อเฒ่าจานหัก เฮ็ดได้นี่เฉพาะแต่ผู้หญิงเนาะ ถ้าว่าเฮานี่อยากเฮ็ด
เออมันยิงนั่นเฮ็ดใช้มันยิงนั่นได้
เฮ็ด แต่ผู้หญิงนี่ได้
อืม
ว่าจะมีฮูปอยู่ใกล้อยู่ไกลเฮ็ดได้เบิด
คือกันกับงา งาชัยเฮาว่าฉันจะไปปลานี่เข้าได้ออกบ่ได้นี่นะแบบนี้นะนะ
โอ
อืมเว้าแจ้งแจ้งให้พังอันนี้นั่นปลานั่นเข้าใช้นี่เข้าได้ออกได้บ่
้ นอกจากเฮาออก
อืมเว้นจากแต่เฮาไข่อันอันงามันแล้วเอาออกนั่น
ยันว่าคนอื่นเอาออกก็ได้อีกสิ
บ่มี
อ๋อแต่ปลาเขา เขาใส่ยัง
อันนั้นมันมันบ่คือมันบ่ต่างได
ต่างบ่
ต่างปลาเขาใช้ไดนี่นะ
<laughs>
<laughs> สิว่าไหนฉัน
อืม
อืม คือกันกับมัน เขาใช้อันกับมือเนาะใช้ปรับนี่บ่เอาอันลูกกระแจนะมาไขมันที่ออกได้นะอยากถามเบิ่ง
โอ
อื้มเว้าแจ้งๆเลยแหละ
ได้อดีตัวนี้เนาะ
อืม
คำบอนั่นคำว่าไผ
ไผต้องการแล้วมาโลดอันนี้นะ
เมียนอก เมียนอกใจนี่
อืม
บ่เชื่ออะไรมาหาพ่อเฒ่าโลด
เมียนั่น เมียจะให้ผัว มันไปลินอีนั่นแม่นบ่และเอารูปอีนั่นมานำมาให้โลด เฮ็ดให้เบิ่งโลด
ตอนเฮ็ดนี่บ่ได้เอาเงินบ่ได้เอาค่าคายจักลี้
หรือว่าอ่ะค่อยนี่บ่เชื่อแล้วว่า พ่อเฒ่าจานก่อนนี่ สิมาเฮ็ดใช้มันน่ะกับผัวมันน่ะจะเอาเงินหัวมันอีกบัดนั้นผู้มันท่าน่ะ
โอ้ถ้าว่าบ่เชื่อนี่ก็มาเฮ็ด เอาตัวเองกับผัวนี่ก็ ลองก็ได้ถ้าว่าบ่เชื่อเนาะ
เอาแล้วเออ
ญาติว่าว่าว่าอันพ่อตู้ก้อนนี่เว้าขี้โม้คือขี้ขี้ตัว
เออคิดตัวว่าเออ
สิมีวิชาอาคมมาแต่ทางใดสิมีอัน
ว่ามีบ่มีวิชาอาคมนะโอ้ยมาโลดตัวนี้นั่น
เวทมนต์มาแต่ทางใดนะ
คือกันกับเพิ่นว่าเล็กไหลหวานไผจะดำ อันนั้นเชื่อ ค่อยบ่เชื่อช่ำใด มันบ่เห็น
บ่เคยเห็นเนาะ
บ่เห็นบ่บ่เห็นไผมีบ่เห็นไผได้
โอ้
ว่าหวานไผจะดำว่าฉันจักมันเป็นอะไรคันหวานไผอัน ธรรมดานั่นเด้ฮะก็มันเออหลายในในนานี่ก็ปลูกแม่น
หลายอยู่น่ะเนาะ บ้าน บ้านไผธรรมดานะ
คันวันใจดำนั่น จักใจดำจักใจเหลืองนั่นบ่ฮู้
บ่เคยเห็นเนาะ
จักมันสิดีหยังอีกคือกันกับมันเล็กไหลเพิ่นว่าเล็กไหลเล็กไหลนี่ ก็ยินแต่ชื่อ บ่เห็น
เห็น
บ่เห็นจักเทื่อโลดอยากกินหัวกับผอกกับไผทั้งนั้นนี่นั่นโอ้ย
บ่เคยเห็นตาโตเองนี่
สมรู้กัน บ่เชื่อเขาดอก
บ่เชื่อคนเนาะ
บ่เชื่อบ่เชื่อเช้า
อื
บ่เชื่อไผดอก
ม
ของอันนี้น่ะ
อันนี้แม่นเรื่องจริงพี่น้องเอ้ยบ่ได้เว้า
บ่บ่ได้เว้าขี้
ขี้โม้โฆษณาละล่าได้ตัวนี้นะ
ขี้คุยบ่แม่นเว้า อันนั้นอูดอ้างว่าโตนั้นเป็นอย่างนี้เฮ็ดได้อีหลีอันนี้น่ะ
จะได้
อันนี้น่ะ
อาหลี
ฮัก คันว่า ไป ใช้ละเฮ็ดก็บ่ได้ไดเจ้าจะเฮ็ดนั่นได้ก็เฮ็ดได้มันก็ลุยลงคือกันได
ต้องได้มาเฮ็ดอยู่พี่บ่
บ่แล้วว่าอันเฮานี่เองนี่นะว่าจะเฮ็ดใช้ผู้หญิงผู้หญิงลูกเขากับผัวเขาให้เขาฆ่ากันบ่ได้ได
อยากเฮ็ดไปทุกที่ทุกแดนนี่บ่ได้
บ่ได้ นี่ก็ลุยคือกัน
โอ
เฮากันว่า
้
มันมีผู้ต้องการก็มีดอกไม้เพิ่งเทียนมาเพิ่งผ้าใจเฮาแล้วเฮาเฮ็ดให้นั่นได้ อืม
ถ้าว่าเฮาแบบว่าจะให้ผู้ใดเฮาเฮ็ดไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่บ่ได้หมุนลุย
เขาโอ้ยบ่ได้บ่ได้นะ หืม
หมุนเชื่อม
มันเชื่อมมันมันจักมันเป็นอย่างไรของอาจารย์เพิ่นบอกเขาว่าเพิ่นไว้ในนั้น
อืม อาจารย์เพิ่นว่าแล้วก็ให้ถ้าบ่จะเป็นอลีรอเนาะ
คัดเชิงวานอึ่งที่ว่าอันนั้นวานอึ่งคันที่ว่าชื่อมันตัวนี้นะวานอึ่ง
หวานอึ้ง
อืมอึ่งคืออึ่งมันเชิงอึ่งหั่นแหล้ว เห็นบ่มันบ่ได้ติดบ่อึ่งกับอึ่งเชิงกัน
คัน คันว่าเขาเจ้าอยู่ไผอยู่มันบ่ได้เชื่อกันนี่บ่ติดเนาะ
บ่ติด
อยากเอามามาท้าสามสิบสี่สิบรอบก็บ่ติด
บ่ติดแล้วคันเชิงแล้วเอาโลด้
โอ คันเชื่อกันแบบอึ้งโลด
ก็คือกันกับว่ากับอึ่งเชิงกันแล้วจนดึงออกกับเวลามันมันเชิงได้ดึงมันหนังท้องนี่ครับ อันนั้น มันมันอึ่งมันมาเชิงทางหลังได้บัดนี้นางนางท้องอันอึ่งตัวผู้นั่นติดหลังอันตัวแม่ บ่คือคนได้คนคนน่ะปินหน้าใช่กันหมออึ่งกับอึ่งนี่ปินหลัง ปินหน้าใช่หลังหลังใช่หน้าได้หมอนได้
เอาแล้วบาดนี้
เอ้า ค่อยไปจับอึ่งกับพลายคนก็อยู่จักแล้วว่าอึ่งเชิงอึ่งบ่แม่นว่าปินหน้าใช่กันได้
ฮู้อยู่ดอกอึ่ง บัดแล้วมันสิบ่ออก